ก็ขอเจริญพร นักเรียน บาลี ชั้นประโยค หนึ่งสอง ทุกท่าน วันนี้ก็จะ มาเข้าสู่การแปลเก่งที่สอง นะ ในวิชาแปลมคตเป็นไทย นะเรื่องสามาวดี หน้าที่ห้าถึงหน้าที่หก นะครับ ซึ่งเก่งที่หนึ่งก็ได้แปลไปแล้วนะ ทุกท่านก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ นี้ก็ข้อสอบก็ จะมีอยู่สองข้อแปลโดยพยัญชนะ และก็แปลโดยอรรถ นะ แล้วก็จะมาดู <coughs> ในการกำหนดประโยคนะในการขึ้นประธานนะ ในการ ขึ้นประธานกริยาให้มันตรงกันนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ ก็เมื่อพร้อมแล้วก็เราจะเข้าสู่การแปลไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ประธาน กริยาตรงนี้นะครับ ก็จบประโยคอยู่ตรงนี้ แล้วก็กำหนดไปเรื่อยๆนะครับ ประธานอยู่ตรงนี้นะครับ ประธานกริยาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะจบประโยคอยู่ตรงนี้นะครับโซตัวนี้ครับขึ้น พระกุมารนะครับ ขึ้นกุมารโลมานะครับ เมื่อกำหนดประโยคได้อย่างนี้ก็แปลไปเลย โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้น กัตตวา ทรงกระทำแล้ว ตถา เหมือนอย่างนั้น อาคันตวา เสด็จมาแล้ว อาโรเจสี กราบทูลแจ้งแล้ว ตังปวัตติง ซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น อาถาครั้งนั้น นะครับ ตอนนี้ก็มีการมีนิบาตอะไรก็ต้องขึ้น ประธานมาใหม่นะครับ พอขึ้นตามประโสมัน ตามประโสอันว่าดาบส อาหะกล่าวแล้ว นางกุมารังกะพระกุมารนั้น ทุติยทิวเส ในวันที่สอง ว่า อัจฉะ ในวันนี้ ตะวัง อันว่าเจ้า วัตตวา ตัวนี้จะไม่แปลว่ากล่าวแล้วนะครับเพราะตัวนี้เป็นมนเพราะฉะนั้นวัตตวาตัวนี้ก็ ไล่แล้ว นะไล่มนนั่นเองนะครับ มันตังซึ่งมน อิมังนี้ ปหาอริยสี พึงดีด ตันติงซึ่งสาย อิมังนี้ หัตถีอันว่าช้างทั้งหลาย ตัวนี้จะออกเอาช้างทั้งหลายนะครับเพราะว่าเกียร์คมภาคเป็น อันติตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น หัตถีตัวนี้จะเป็นว่าช้างทั้งหลาย นิวัติตวากลับแล้ว โอโลเกนตา แลดูอยู่ ปัจฉโตข้างหลัง ปรายิสสันติ จักหนีไปอิติดังนี้ ตถาปีแม้ในการนั้น ก็เป็นประธานมา โสกุมารโรอันว่าพระกุมารนั้น กัตตวา ทรงกระทำแล้ว ตถาเหมือนอย่างนั้น อาคันตวาเสด็จมาแล้ว อาโรเจสี กราบทูลแจ้งแล้วปอติงซึ่งความเป็นไปทั่วต่างนั้น อาถาครั้งนั้นโสตาปโสอันว่าดาบทนั้น อามันติตวา เรียกแล้ว มาตะลัง ซึ่ง พระมารดา อัสสะกุมารสะของพระกุมารนั้น อาหากล่าวแล้วอิติว่า ภัทเท แน่นางผู้เจริญ ตะวัง อันว่าเธอ เทหิ จงให้สาสนังซึ่งข่าวสาร ปุตตัสสะแก่บุตรเต ของเธอ และก็โยกตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เราจะไม่เอา พระพระราชาเป็นประธานนะครับเพราะตัวนี้จะเป็นวิกติกตาและก็เกียร์ของภาคอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นประธานก็คือต้องโยก ปุตโตนี่มานะครับอะอย่างปุตโตแล้วก็เตอันว่าบุตรของเธอนี้นะครับ โยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ อายังเตปุตโตอันว่าบุตรของเธอนี้ คันตวาไปแล้ว เอโตฐานโตวะ จากที่นี้เทียว ราชาเป็นพระราชาภวิสติจักเป็นอิติดังนี้ สาเทวีอันว่าพระเทวีนั้น อามันเตตวาตรัสเรียกแล้วปุตตังซึ่งบุตรหรือว่าซึ่งพระโอรส แล้วก็ อิติตรงนี้นะครับ วัตตวา ตรัสแล้วอิติว่า ตาตาแน่พ่อตาวัง อันว่าเจ้า ปุตโตเป็นโอรส ปรันตปะรัญโย ของพระราชาพระนามว่าปรันตปะ โกสัมพียังในเมืองชื่อว่าโกสัมพีแล้วก็โยกเกียร์มาคุมนะครับคุมตะวัง อสี ย่อมเป็น หัตถิลิงสกุโน อันว่านก มีเพศเพียงดังเพศแห่งช้าง อาเนสีนำมาแล้ว มังซึ่งเรา สะคับพัง ผู้เป็นไปกับด้วยคัน อิติดังนี้ อาจิคิตวา ตรัสบอกแล้ว นามานิ ซึ่งชื่อทั้งหลาย เสนาปฏิอาทีนัง แล้วก็โยก อิสระชนานังมาครับ ของอิสระชนทั้งหลายมีเสนาบดีเป็นต้น วัตวาตรัสแล้วอิติว่า ตะวังอันว่าเจ้า ทัสสยสี พึงแสดง ปารุปนะ กัมพลัง แล้วก็ จะเอวะ ซึ่งผ้ากำพล อันเป็นเครื่องห่ม ด้วย นั่นเทียว ปิลันธนมุทิกังจะ ซึ่งผ้าธรรมรงค์ อันเป็นเครื่องประกอบด้วย ปิตุ ของพระบิดาอิมังนี้ อสัทธหันตานังแล้วก็โยกชนานังมาครับ แก่ชนทั้งหลายผู้ไม่เชื่ออยู่ อิติดังนี้อุโยเชสี ทรงส่งไปแล้ว กุมารโรอันว่าพระกุมาร อาหา ทูลแล้วตาปสัง กะดาบท อิติว่า อิดานิ ในการนี้ อหัง อันว่าหม่อมฉัน กโรมิ จะกระทำ กิง อย่างไร อิติดังนี้ โสตาปโสอันว่าดาบสนั้น ก็ ไปดูอีกตรงนี้นะครับ อิติอยู่ตรงนี้ ก็เป็นเกียร์ของผ่านครับ ตรงนี้ก็ จะขึ้นอาหะขึ้นมานะครับ เพราะว่าตรงนี้จบประโยค อาหะกล่าวแล้วอิติว่า ตรงนี้นะครับ ขึ้น ลงหิลบหิขึ้นมา ก็ขึ้นตะวังนะครับ ตะวังอันว่าเจ้า นิสีทิตวา นั่งแล้ว เหตุทิมะสาขายะ ที่กิ่งไม้อันมีในภายใต้ ลุกคัสสะ แห่งต้นไม้ วัตวา ร่ายแล้ว มันตังซึ่งมน อิมัง นี้ ปหระ จงดี ตันติงซึ่งสาย อิมังนี้ เชฏฐหัตถี อันว่าช้างตัวเจริญที่สุด อุปนาเมตวา น้อมเข้าไปแล้ว ปิดถิง ซึ่งหลังเต เพื่อเจ้า อุปสังกมิสติ จักเข้าไปหา ตะวัง อันว่าเจ้า นิสินโน นั่งแล้ว ปิดทิยัง บนหลัง ตัสสะหัตถิโน ของช้างนั้น วะ เทียว คันตวา ไปแล้ว คันหาหิ จงถือเอา ลัดชัง ซึ่งความเป็นแห่งพระราชา อิติดังนี้ โสกุมารโรนว่าพระกุมารนั้น วันทิตวา ทรงไหว้แล้ว มาตาปิตโร ซึ่งมารดาและบิดาทั้งหลาย กัตตวา กระทำแล้ว ตถา เหมือนอย่างนั้น นิสีทิตวา ประทับนั่งแล้ว ปิดทิยัง บนหลังหัตถิโน ของช้าง อาคตัสสะ ตัวมาแล้ว มันตยิทรงกระชิบแล้ว ตังหัตถิง ซึ่งช้างนั้น กันเน ที่หู อิติ ว่า อาหัง อันว่าเรา ปุตโต เป็นบุตร ปรันตปรัญโย ของพระราชาพระนามว่าปรันตปะ โกสัมพิยัง ในเมืองชื่อว่าโกสัมพี แล้วก็โยกเกียร์มาคุมอาหังนะครับ อัมหิ ย่อมเป็น สามิข้าแต่นาย ตะวัง อันว่าท่าน คานหิตวา ยึดแล้ว ลัดชัง ซึ่งความเป็นแห่งพระราชา เปติกัง อันเป็นของมีอยู่แห่งบิดา เทหิ จงให้เม แก่เราอิติดังนี้ ก็ข้อที่หนึ่งนะครับ ก็ถือว่าจบไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเข้าสู่การแปลข้อที่สองนะครับ ข้อที่หนึ่งนี้มันอาจจะไม่ได้ยากเลยนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการฝึกดูประโยคในการขึ้นประธานนะครับ เพราะว่าถ้าว่าเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ในการทำข้อสอบสนามหลวง เราก็อาจจะเกิดความชำนาญได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ไม่ได้มีประโยคที่ยากนะครับ แต่ว่าก็เป็นแนวทางหรือว่าเป็นในการฝึกในการที่จะแปลในเรื่องอื่นๆได้นะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะเราก็สามารถที่จะไปแปลเรื่องอื่นได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ออกอ่าสอบก็ได้ อาจจะออกก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เราได้ฝึกนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆเราก็จะเกิดความชำนาญขึ้นมาครับ ในข้อที่สองก็เราก็จะได้แปลโดยอัดก็จะขึ้นเป็นวิเศษโซตัวนี้นะครับ เป็นวิเศษณะของของช้างนะครับ เราสังเกตดูตรงนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เมื่อกำหนดประโยคได้อย่างนี้ก็ แปลไปเลยนะครับ อาจจะขึ้น โสหัตถี ช้างนั้น สุตวา ฟัง ตังวจนัง คำนั้นแล้ว นะครับ นายช้าง ฟังคำนั้นแล้ว ระวิ จึงร้อง หัตถิระวัง เป็นเสียงช้าง นะครับ จึงร้องเป็นเสียงช้างว่า หัตถิสัสสานิ อเนกานิหัตถิสัสสานิ ตัวนี้เราก็จะไม่ออกคำว่าอันว่า พันแห่งช้างนะครับเราก็จะแปลว่า ช้าง แล้วก็ตัวนี้ สันนิปตันตุ แปลว่าประชุมนะครับ ก็จะแปลรวบๆกันก็แปลอนุความก็ประมาณว่า ช้าง จงมาประชุมกัน หลายๆพัน แบบนี้นะครับ ช้างจงมาประชุมกันหลายๆพัน แล้วก็ ออกอิติ อิติตัวนี้ก็คำว่าดังนี้ก็ไม่ไม่เอามาก็ได้นะครับ ก็ออกไป แล้วก็ อเนกานิสห หัตถิสหัสสานิ ช้างหลายพัน สันนิปติงสุ มาประชุมกันแล้ว ระวิระวัง ร้อง อีกว่า ก็ ชินหัตถี ช้างแก่ นะครับประมาณว่าช้างแก่ๆประมาณนี้ ปฏิกมันตุ จงถอยไป ช้างแก่จงถอยไป ชินหัตถี ช้างแก่ ปฏิกมิงสุ พากันถอยไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ระวังระวิ ร้อง อีกว่า อติตรุณา หัตถี ช้างตัวเล็กๆนิวัตตันตุ จงกลับไป ดังนี้ เตปิหัตถีแม้ช้างเหล่านั้น นิวัตติงสุพากันกลับแล้ว โสกุมารโร พระกุมารนั้น อันช้างนักรบตั้งพัน ตั้งพันก็คือมีพันนะนะพระกุมารนั้น อันช้างนักรบตั้งพันปริวุโต แวดล้อมแล้ว ก็ ปัตตวาถึง ปัญจันตคามัง บ้านปลายแดนแล้วนะครับ ถึงบ้านปลายแดนแล้ว ประกาศว่า อหัง เรา ลัญโยปุตโต เป็นลูกพระเจ้าแผ่นดิน ก็สัมปติง ปัทปัทยมานานะครับ ก็อาจจะขึ้น อาจจะขึ้นโยมาก็ได้นะครับ ผู้ที่ปรารถนาสมบัติ อาคัจฉันตุ จงมาสัตถิงกับเรานะครับ ผู้ที่ปรารถนาสมบัติจงมากับเรา ก็ตรงนี้ ตโต ปัทยะ ตั้งแต่นั้นไป กโลนโต ก็ทรงกระทำ ก็มนุษย์สังคหัง การรวบรวมผู้คนไปล้อมพระนครไว้แล้ว ตอนนี้ศาสนังเปเสสิ ส่งสารก็ได้ ส่งคำขาดก็ได้นะครับ ส่งสารไปว่า ยุทธังวา เทนตุ จะให้เรารบ ลัชชังวา แล้วก็ยกมันครับ หรือจะให้ราชสมบัติ แบบนี้นะครับ ยุทธังวาเมเทนตุ จะให้เรารบ หรือจะให้ราชสมบัติ นาครา ชาวเมืองทั้งหลาย อหังสุกล่าว แล้วก็อิติตรงนี้นะครับ ว่ามะยังเราณทัสสามะจักไม่ให้ทเวปิทั้งสองอย่าง แท้จริง พระราชเทวี อัมหากังของพวกเรา ครุคัพภา มีพระคันแก่ หัตถิลิงขสกุเนนะนีตา ถูกนก หัสดีลิงพาไปแล้ว นะครับ ขึ้นมายังมันครับ มายังเราทั้งหลายณชานามะ ไม่ทราบว่า อัตถิภาวังวา ว่าพระนาง ยังมีพระชนอยู่ แล้วก็ นัตถิภาวังวา หรือว่า หาพระชน ไม่แล้ว นะครับก็คือ ไม่ทราบว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือว่า ไม่มีชีวิต นะครับ ตลอดกาล ที่เราไม่ทราบ วัตติง เรื่องราวตัดสา ของพระนางนะครับ ยาวะ ตลอดกาล ที่เราไม่ทราบ เรื่องราวของพระนาง เรา แล้วก็ณ ทัสสามะ จักไม่ให้ ทั้งการลบแล้วก็ และ ราชสมบัติ จบนะครับตรงนี้ ก็คือประโยคยะตานะครับ ตลอดกาล ที่เราไม่ทราบ เรื่องราวของพระนาง เราจักไม่ให้ ทั้งการลบ และราชสมบัติ นะครับ กิระ ได้ยินว่าปเวนิรัชชัง ความเป็นพระเจ้าแผ่นดินโดย โดย สืบเชื้อสาย อโหสิได้มีแล้ว ตถาในการนั้น ลำดับนั้น กุมารโรพระกุมาร มัตตวา จึงตรัสว่า อาหังเรา ปุตโต เป็นบุตร ตัสสา แล้วก็ยกเทวิยามันครับหรือว่าไม่ยกก็ได้ ของพระนางเราเป็นบุตรของพระนางกเถตวาอ้างชื่อเสนาบดีเป็นต้น เมื่อพวก เหล่านั้น ไม่เชื่อ ไม่เชื่อถือ แม้อย่างนั้น จึงแสดง ผ้ากำพลแดง และ พระธรรมรงค์ นะครับ เมื่อพวกเหล่านั้น ไม่เชื่อถือแม้อย่างนั้น จึงแสดงผ้ากำพลแดง และ พระธรรมรงค์ อ๋อตรงนี้ก็ โยกชนา หรือว่า นาคราชนามันนะครับ พวกชาวเมือง แล้วก็ สัญชานิตวา จำ ลัตตะ กัมพลัง ผ้ากำพลแดง มุทิกังจะ และผ้าธรรมรงค์ นั้นได้ นิกังขาหุตวา หมดความกินแหนงใจ ก็คือหมดความสงสัยนะครับ วิวริตวา จึงเปิดทวารังประตู ก็ อภิสินจิงสู่ อภิเษก ตังกุมารังพระกุมารนั้น ลัชเช ไว้ในราชสมบัติแล้ว ก็ จบประมาณนี้นะครับในการแปล โดยพยัญชนะและการแปลโดยอรรถ ครับ ขอเจริญพร และ สวัสดีนักเรียนทุกท่านครับ เอาไว้ โอกาสหน้าเราก็จะมา แปลกันต่อในเก่งที่สาม